คุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีภาวะน้ำนมไหลนี่ไม่ใช่สิ่งผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ แต่คุณแม่ตั้งครรภ์ที่ไม่มีน้ำนมไหลในช่วงตั้งครรภ์ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านนั้นหลังคลอดแล้วจะไม่มีน้ำนมให้ลูกนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีน้ำนมไหลนะคะ เกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่ตั้งครรภ์ห้ามไปบีบไปเค้นนะคะ หรือว่านำน้ำนมออกจากเต้า เพราะมีโอกาสนะคะที่จะทำให้คุณแม่เกิดภาวะแท้งหรือเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะการที่เราไปกระตุ้นนะคะ เต้านมหรือหัวนมเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดฮอร์โมนออกซิโตซินหลั่ง ซึ่งเป็นฮอร์โมนทำให้น้ำนมหลั่งนั่นแหละค่ะ ออกซิโตซินก็ทำให้มดลูกหดรัดตัวด้วย ก็ส่งผลทำให้มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดได้ การที่คุณแม่มีน้ำนมในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็คือเกิดจากภาวะฮอร์โมนโปรแลคตินที่อยู่ในร่างกายของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เกิดขึ้น เพราะฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยมีหน้าที่ในการสร้างน้ำนมนะ เก็บกักไว้ที่เต้าของคุณแม่ทั้งสองข้าง บางคนฮอร์โมนเยอะก็สร้างเยอะก็จึงทำให้ไหลออกมา ถ้าไหลออกมาเยอะคุณแม่ก็เพียงแค่ใส่แผ่นซับน้ำนมไว้ ห้ามบีบห้ามเค้นห้ามนำน้ำนมออกเด็ดขาด แต่ว่าสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่ไม่มีน้ำนมออกมาก็อย่ากังวล โดยธรรมชาติของเรานะคะ ต้องมีน้ำนมเก็บกักไว้ในเต้าอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็ประมาณช่วงอายุครรภ์ สิบหกถึงยี่สิบสอง สัปดาห์นะคะ จะมีน้ำนมเนี่ยเก็บกักไว้ที่เต้า แล้วน้ำนมจะหลั่งออกมาก็คือเมื่อคุณแม่คลอดลูกแล้ว หรือว่าเมื่อมีฮอร์โมนออกซิโตซินหลั่งออกมานั่นเองค่ะ